สวัสดีครับ ช่องเล่าตามเรื่องครับ คลิปนี้จะเสนอ ลัคนาราศีมิถุนเกี่ยวกับพฤหัสย้ายราศีในวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ไหนมิถุนสิมิถุนว่ายังไง มิถุนเนี่ยพฤหัสเธอเป็นอะไร คู่ครองก่อนละคู่ครองก่อนละนะคู่ครองก่อนละ แล้วก็เป็นใครอีกเป็นการงานลาอากรรมะครับ งานหรือสิ่งที่ฉันต้องทำนั่น เอางานก่อนเอางานก่อนเอางานก่อนงานเป็นยังไงงานมาอยู่พฤษภเนี่ย ในช่วง1 ปีนี้ในส่วนดีนะ ฉันต้องทำงานเป็นเรียกว่าเป็น backup ให้ใครอ่ะ ฉันต้องคอยทำงานอยู่เบื้องหลังให้กับใครต่อใครนะ หรือดีขึ้นไปอีก มีคำว่าต่างถิ่นงานฉันต้องไปสัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกลแล้วให้คุณก็ได้ แล้วให้คุณก็ได้ ไม่ให้คุณก็ได้นะถ้ารหัสมาเสีย <laughs> ต้องดูใส่หมวกอะไรมาด้วยนะต้องดูใส่หมวกนะเดี๋ยวทายดีๆมันออกไม่ดีไม่ดีได้ครับนะถ้าใส่หมวกมาเสียก็เละ <laughs> นะฮะก็เรียกว่าต่างถิ่นแดนไกลไองานที่ไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังวุ่นวายชีวิตฉันชะมัดญาติเลยถ้าใส่หมวกดีมาต่างถิ่นแดนไกลหรือไอ้ที่ฉันไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังอะ แอบแอบทำเนี่ยไอ้คำว่าแอบแอบทำเนี่ยเช่นทำงานประจำอยู่มีงานที่สองไปขายออนไลน์เขาได้แอบแอบทำก็ได้อะ งานที่สองก็ได้แอบแอบทำอะจริงๆมันไม่ต้องแอบหรอกแต่ว่ามันเหมือนกับ เป็นอะไรที่เบื้องหลังอะ ข้างหน้าฉันทำงานประจำข้างหลังฉันอะไรฮะ ทำงานอีกทำงานส่วนตัวอีกแบบนะให้คุณประโยชน์และอะไรฮะและต้องติดต่อต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะ เอ๊ะรับสินค้าต่างประเทศอะไรมาขายไหม อันนี้ก็ถ่ายได้อย่างนั้นนะ จะให้เจาะจงเนี่ย คงไม่ได้หรอก <laughs> นะครับเจาะจงไม่ได้ครับยังไงเจาะจงไม่ได้นะครับเห็นอยู่แค่ดวงเดียวต่อให้เห็นทั้ง10ดวงก็เจาะจงลำบากเพราะว่า ดวงใครก็ดวงมันเหมือนกันนะฮะดวงคุณก็ดวงคุณนะครับ แต่ละคนดวงดาวเหมือนกันก็ทายไม่เหมือนกันได้นะครับมันมีเหตุให้ไม่เหมือนกันอะไรบางอย่าง นะครับจะให้เหมือนกัน สักทีเดียวคงยากแต่ว่ามันคล้ายๆกันได้แต่บางที มันก็ตีลังกาออกไปเลยนะอ้าวไหนบอกทายดีทายไม่ดีอะไรเงี้ยทายไม่ดีแต่กลับดีทายดีกลับไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันหรอกเชื่อเหอะ ไม่งั้นเวลารวยก็รวยเหมือนกันเนี่ยนะเป็นมิถุนเล่ นะฮะแล้วอะไรฮะ เวลาเสียก็เสียเหมือนกันแย่เลยไม่เห็นไหมไม่หรอกไม่หรอก ไม่ว่าลัคนาไหนก็ช่างอะนะจริงๆแล้วมันตัวใครตัวมันต่างหากนะ <laughs> จริงตัวใครตัวมันนะฮะพฤหัสมาน้ำตาไหลมีพฤหัสมายิ้มปากกว้างมีเจอตัวจริงเสียงจริงบ่อยบ่อยบ่อยมากด้วยขอบอก <laughs> นะครับ มันอยู่ที่คุณจริงมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีมันก็ไม่ดีแหละ จริงนะฮะดาวเสาร์เนี้ยมาทับเนี่ยโอ้ยเสาร์ทับโทษนะฮะน้ำลายหกเลยฮะไม่ฮะหวานเจี๊ยบ <laughs> อย่างนี้ชอบเลยนะของกินเลยอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรมาให้ด้วยมีผลไม้มาฝากพระเสาร์บอกมาดีไง มาร้ายก็ทุกข์ชะมัดญาติเลยมาร้ายก็ทุกข์ชะมัดญาติเลยเห็นปะ ดาวทุกดวงครับมีเหรียญเขาห้อยเหรียญมาสองหน้าทุกองค์อะฮะ ไม่ว่าจะดาวดวงไหนเขาใส่เหรียญหัวกับก้อยมาทั้งนั้นครับ นะครับอยู่ที่ว่าของคุณมันออกหัวออกก้อย จริงนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ แต่ผมจะทายแบบกลางๆไว้ให้ นะครับ คู่ครองล่ะแหมยังไม่คุยเลยคุยคู่แหมจะข้ามอยู่แล้วจะข้ามไปก่อนแล้วก่อนนะคู่ครองเพราะว่าเป็นคู่ครองเนี่ย ในช่วงเนี้ย คู่ครองมาอยู่เบื้องหลังระวังครับระวังอะไรฮะ ระวัง คบซ้อนครับ แอบใครแอบคู่ครองไงมีคู่ครองที่คอยแอบ หลบหลบซ่อนซ่อน ระวังให้ดี ในส่วนดีมีคืออะไร ฉันจะทำอะไร คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังแบบ ฉันออกหน้าเนี่ยทั้งหลังเนี่ยแหมวางแผนเตรียมการไว้ให้อะไรอย่างดีฉันเดินสบายจังเลยเพราะอะไรฮะข้างหลังปูทางพรมแดงให้เดินแล้วอะไรเงี้ยถ่ายได้อย่างนั้น เมื่อสักครู่เหมือนกันฮะที่บอกว่าจะมีคู่ครองแอบซ่อนเร้นถ่ายได้ หรือมีแอบไปมีคู่สัญญาซ่อนเร้นก็ได้ฮะหุ้นกับคนนี้แล้วไปแอบหุ้นอะไรกับใครอีกคนนึงแล้วก็มาทำอะไรกิจกรรมกิจการงานของคุณอ่ะ ฉันมีคู่หุ้นส่วนอยู่แล้วฉันไปแอบมีหุ้นส่วนอีกคนนึงฉันไม่บอกแกหรอกว่าเบื้องหลังฉันมีใครคอยช่วยเหลืออยู่นะถ่ายได้อย่างนั้นถ่ายได้อย่างนั้นในปีที่พระฤหัสอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ที่พฤษภสำหรับมิถุน ถ่ายได้อย่างนี้ประมาณนี้ครับผม